สนับสนุนโดยซีมาครีม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ call center โทร 1111 กด 77
พี่เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ
จ้า เฮ้ แฟนพี่ลืมไอ้นี่ไว้ที่ผมอ่ะ
ขอบใจน้อง เฮ้ยนี่มันหยามกันนี่หว่ามานี่
อะไรพี่
เอา
พี่
เอาเมียกูเหรอ
พี่ทำมาทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมทำไม่ได้ ไอเนี่ยไปชูเธอใช่ปะ แล้วเธอไปนอนกับมันมาเมื่อไหร่
ชู้อะไรนอนอะไรกับใคร นี่น้องงงไปหมดแล้วนะ
ก็ไอเนี่ยมันบอกว่าเธอลืมเนี่ยไว้ที่บ้านมัน
นี่มันไอ้น้องร้านซักอบรีดเมื่อวานอะ
แล้วซักร้านซักอบรีดเกี่ยวอะไรทำไม
คือผมกำลังจะบอกพี่อะครับว่าเมื่อวานเนี่ยแฟนพี่เอาเสื้อผ้าไปซักไว้ที่ร้านผม แล้วก็ลืมชุดชั้นในไว้ในตะกร้า ผมก็เลยเอามาคืนให้อ่ะ
ไม่ได้นอนกันนะ
ก็ใช่อะดิ
โอ้น้อง
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยใสคอลลาเจน Lotus Impression
ช่วยทำบุญทำทานกับคนที่เลนหน่อยครับ พี่
พี่ทำได้เหมือนมากเลยอ่ะ
ครับ
เลิกงานขอให้เป็นงี้ตลอดนะ ใช้บัตรเครดิตได้ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีที่ลูก
ยังไงเขาเนี่ย
โอ้ยขอบคุณท่านประธานนะครับ
ลุงเมื่อวานลุงเพิ่งขาขาดแล้ววันนี้ลุงมาเป็นง่อยอะไรเนี่ย
อะไรไอ้เต๋า คุณกำลังทำมาหากินเนี่ยไอ้ไปพูดอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำมาหากินได้ยังไงวะไอ้ที่ปากไม่ดี
พวกกันพวกเดียวกันพวกเดียวกันครับ
พวกไหนอะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มากับยุ้ย
นี่ไง
เอ้าหายแล้วเหรอ
ขอวันแรกก็ขาดทุนซะแล้ว
นี่ขอทานไปขาดทุนด้วยเหรอ
ขาดทุนที่ว่าขันนี่ก็ต้องลงทุนซื้อมา แล้ววันนี้ขอไม่ได้แล้วล่ะพวกเองมานั่งทานอยู่ที่นี่วันเนี้ย
มันนัดมายุ้ยอ่ะ
ใช่นี่
มีอะไรว่ามาครบยัง
ยังไม่ครบครับเปี้ยครับวันนี้เรื่องงานเร็วสักนิดนึงก็แล้วกัน
ทำไม
ยุ้ยเนี่ยมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนแต่ตอนเนี้ยยุ้ยยังบอกทุกคนไม่ได้ครับ ต้องรออีกคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
พี่มา
โอ้ยมันไปอยู่ไหนแล้วจะไปเจอมันได้ไง
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวคราวนี้นะ รับรองจะซื้อมอไซค์ให้คันหนึ่งเลยนะตัวเองนะ
โอ้ยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร อยากเตะกระเทยไว้
จะเตะใคร
เตะกระเทยเลย
เฮ้ยแกจำฉันไม่ได้เหรอวะไอ้ยักษ์
แกเป็นใครวะเนี่ย
หมาไง
ฮะ คนส่งม้า
ไม่ใช่บ้าหาเรื่องหาตำรวจให้ใช้อีกแล้วหมาจำได้ไหมหมาเพื่อนแกไงไอ้ยักษ์ไอ้ดุ๊กไอ้แห้งทำไมฉันยังจำแกได้เลย
ไอ้ม้าที่แกเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
อ้าวไอ้ดุ๊กแกบอกว่าไปเจอไอ้ม้ามาเมื่อ2 เดือนที่แล้วเห็นมันคุมบาร์เบียร์อยู่แถวพัทยาทำไมเป็นงี้ได้วะ
ก็ใช่ไงฉันไปเจอมันนี่แหละมันคุมบาร์เบียร์อยู่แต่ก็แปลกมันเป็นกระเทยไปได้ยังไงวะเนี่ย
คือเรื่องฉันเพิ่งค้นพบตัวเองอะนะคือตอนเด็กๆรู้สึกมันเก็บกดยังไงไม่รู้พอโตมาพอมาเจอผู้ชายมีอะไรกับผู้ชายข้างนึงหูมันลั่นกรอบฉันก็เลยว่าอ๋อฉันเป็นอย่างนี้ดีกว่า พอลั่นกรอบมันรู้สึกสบายใจอะนี่
พี่ม้าครับ
อะไรจ๊ะ
บ๊อบบี้อยากกินกาแฟอ่ะ
อยากกินกาแฟเหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะเดี๋ยวเอาตังค์ไปกินกาแฟแต่อย่าไปไกลกินร้านข้างๆดีกว่านะจะได้ไม่ห่างสายตาของเจ๊
ได้ครับ
กินมอคคาน่านี่แหละ เอาไป จ้าเอ๊ะเดี๋ยวลืมอะไรเปล่าจ๊ะ โอ้โห อ่ะเอาไปอีกนับผัก โอ้โห อ่ะเอาไป2 อันเลยนี่แก้ม ไม่ใช่แก้มนี้
แก้มไหนครับ
แก้มก้นจ้า
นี่ไอ้ม้าแกพาแฟนของแกไปทำอุบาทที่อื่นเลยนะไปยืนจกยืนหอมอะไรกันตรงนี้จะบ้ามันจะอ้วก
เหรอ นี่อันนี้กินกาแฟ อันนี้ทั้งหมดเอาไปปั๊บแล้วคืนนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เจ๊ด้วยนะ
โอ้ย
เอามาครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยบอกกันนะเพื่อนๆอะไรต่อไปนี้ห้ามเรียกฉันว่าม้านะฉันเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ต้องเรียกฉันว่าหมีมี่
อ๋อ ก็คือว่าเปลี่ยนจากม้าเป็นมัมมี่
ใช่ฉันอยู่มาพันกว่าปีบ้า ไม่ใช่มัมมี่หมีมี่หมีมี่
อ๋อหมีมี่
หมีมี่
เอาละ
ครบเรียบร้อย
เรียกฉันมาทำไมอะฮะ
นั่งเลยครับพี่ม้าสวัสดีครับ ก็อย่างนี้ครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยทุกคนมาครบแล้ว
อะไรแหละ
ไม่ใช่เมียเฮีย
ใจเย็นๆดิ
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
เป็นท่าของผมครับ แต่ตอนนี้นะครับในเมื่อทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันแล้วยุ้ยเองเนี่ยมีเรื่องจะมาบอกทุกคนครับคืออย่างนี้ครับเรื่องที่ยุ้ยจะบอกทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องของพ่อหยี โค้ชหยีครับที่ตายไปแล้วครับเขาเนี่ยครับมาติดต่อกับโค้ชเป๊ป
ติดต่อไงสื่อสารกันได้ว่าไง
สื่อสารกันได้ก็บอกว่าอยากให้โค้ชเป๊ปเนี่ยนะครับมาดูแลทีมเยาวชนของเขาอยากสานฝันของเขาให้สำเร็จให้ได้ชิงชนะเลิศครับ
พูดเป็นเล่นไปคุณไม่ใช่เลียวจิตสัมผัสนะจะได้เป็นอะไร เลียวจิตสัมผัสคุณน่ะรั่วเลอะหรือเปล่า
ติดต่อกับเยหยีได้เหรอ
ผมติดต่อกับโค้ชหยีได้จริงครับ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
จริงๆครับ และตอนนี้โค้ชหยีก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ไหนวะ
เนี่ยอย่ามาหลอกไม่ได้หลอกครับ
โกหกกันแน่โกหกกันแน่
โค้ชหยีครับเอาไงดีครับเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นถามเฮียตือที่ว่าตอนนี้ ใช้แผนไหนแอบไปหาเมียน้อย เมื่อก่อนเขาจะหนีเมียไปหาเมียน้อยนะเขา อ้างว่าไปดูทีมฉันนะแข่ง
อ๋อหลอกเมียว่าจะไปดูทีมแข่งแท้ไปหาเมียน้อย
ถูกต้อง
ได้ครับบ้าป่ะคุยคนเดียวก็ได้
เฮียตือครับนะเฮียตือเมื่อก่อนเนี่ยใช้วิธีอะไรครับ ที่แอบไปหาเมียน้อยอะครับ
เฮ้ย
เนี่ยโค้ชหยีเขาถามมา
อย่าพูดไปสิ ไอ้หยีอยู่แถวเนี้ย
ใช่
ว่าเลิกกันแล้วเดี๋ยวเมียอ้วนมาได้ยินเข้าเฮ้ย นี่แสดงว่าเรื่องติดต่อกับไอ้โค้ชหยีได้จริงๆ
ได้ครับ
ที่เขาพูดมาเป็นเรื่องจริงเหรอ
จะพูดไปเรื่องจริงสิ
แล้วโค้ชอยู่ไหนอะ
โอ้ยโค้ชหยีครับถ้าโค้ชหยีอยู่แถวนี้ ผมมีอะไรจะบอกโค้ชหยีนะครับ พวกผมเนี่ยรักและเคารพโค้ชหยีมาก เพราะว่าโค้ชหยีเป็นคนดีดูแลพวกผมเหมือนกับลูกในไส้โอ้ผมรักโค้ชหยีครับ
โค้ชหยีโค้ชหยี
โค้ชหยีให้ที่กินที่นอนให้ที่อยู่กับผม ผมยังรักโค้ชหยีจนทุกวันนี้เลยครับ
โค้ชหยีฉันขอสารภาพนะตอนแรกอะที่ฉันค้นพบเนี่ยเพราะโค้ชหยีแท้ๆที่ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
โค้ชหยีอยู่ไหนอะโค้ชหยีอยู่ไหน บอกเขาด้วยว่า ฉันก็เป็นห่วงรักเขาทุกคน
อ๋อโค้ชหยีบอกว่าโค้ชหยีรักและเป็นห่วงทุกๆคนเลย ผมอยากจะทราบว่าไหนสมาชิกในทีมอะครับมีใครบ้าง
เยาวชน
อ้าวนี่ไงโค้ชเป๊ปครับ
ครับ
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนี่ครับเสือแดงเสือฟ้านี่พี่คนนี้พี่คนนี้นี่เป็นนี่เป็นทีมเยาวชนหมดเลยแล้วคนนี้ครับเป็นประธานสโมสรครับผม
โอ้นี่นะทีมเยาวชนโอ้โหนี่ไปแข่งกับเด็กอนุบาลยังแพ้เลย
โอ้ย
ไม่ไปแก่อย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเยาวชนเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
เป็นชาราชน
ไปตัดผมเหรอไม่เห็นมีผมเลย
คืออย่างนี้ครับไอ้ที่เห็นเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น 20 ปีที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนี้กันแล้วครับเอางี้เดี๋ยวยุ้ยเนี่ยจะแนะนำแต่ละคนให้รู้จักแล้วกัน
ดีว่าสมาชิก
เริ่มจากคนแรกเลยดีกว่าครับ
นี่อีหนูเดินให้มันดีๆระวังจะมาชนแง่นี่เขาเข้านะ
เราเริ่มที่คนแรกเลยนะครับคนแรกนี่นะ
โอ้โหเสียว
คนแรกนี่
สมาชิกแนะนำ
อยู่ตำแหน่งกองหลัง
โอ้
คนนี้เขาชื่อว่าพี่ยักษ์เขามีฉายาว่ายักษ์กำแพงหิน ถ้าทีมตรงข้ามเตะบอลเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา
อยู่กองหลัง
ใช่ถ้าเตะบอลเลี้ยงมาเลี้ยงมามาหยุดอยู่ตรงหน้าพี่ยักษ์พี่ยักษ์เขาจะใช้จมูกเขากระพือปาบปาบปาบ ฝั่งตรงข้ามตกใจหงายท้องไปเลย
โอ้ นี่กองหลังกำแพงหิน
นี่ครับคนต่อไปนะครับ
อ้าวเฮ้ย ไปเดินเงี้ย
เสียวครับผม
เลยในหนังตลก
คนต่อไปนะครับพี่แห้งครับผม
โชว์หน่อย
เขาเล่นอยู่ตำแหน่งปีกฮะ
โอ้เหรอ
มีฉายาว่าแห้งจี๊ดจ๊าด
ช่วยจานเหรอ
ทำบุญทำทานคุณครับคุณชมหน่อยครับ
นี่สภาพแบบนี้น่ากลับไปเป็นขอทานอย่างเดิมเหอะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับอันนี้ผมขอได้อยู่แล้วแต่ผมจะไปขอวันแข่ง
อ้าวไปขอที่วันแข่งละ
อ้าวก็วันแข่งคนดูเยอะอะครับ
โอ้ย สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E คนต่อไปนี้นะครับเขาชื่อว่าพี่ดุ๊กครับผม
โอ้ยดุ๊กอ่ะเอากระด้งมาแล้วบินได้เลย
อะไรเนี่ยไม่ใช่กระหัง
หล่อเล่นล่ะ
พี่ดุ๊กนี่ครับพี่ดุ๊กก็มีฉายาว่าดุ๊กหน้าหยกความสามารถของเขาคือสามารถสับขาหลอกได้เก่งมาก
ขาหลอกขา สับขาเสร็จแล้วหลอก
นี่ทุกหน้าหยกหรือหน้าแย่ครับ
อ้าว
ไม่ไหวเลยครับเนี่ย
โอ้ไม่ดีสักคนเลย
เดี๋ยว
หมดครับ
หมดแล้วยัง
ยังคนสุดท้ายครับผมคนสุดท้ายนี่โอ้โหแบบว่ายุ้ยเนี่ยไม่อยากจะคุยครับ
คุยเถอะครับ
เป็นคนที่เก่งมากๆก็คือพี่ม้าครับผม พี่ม้านี่นะครับเป็นกรรมการคัดเลือก the สตาร์นะครับ
ใช่เพราะว่าจะตัดสินจะบ้าเหรอนี่ฉันไม่ใช่หมาอ่อนนภา
อ๋อพี่ม้านี่นะครับอยู่ตำแหน่งอะไรนะพี่
อันนี้ม้าไพรเวท
ม้า
ครับฟ้าส่วนตัว
พี่ม้าอยู่ตำแหน่งอะไรนะพี่นะ
ม้าอยู่ตำแหน่ง
กองกลาง
กองกลาง
อ๋อเป็นกองกลาง
เกม
ฟิล
ตัวตัดเกมที่เก่งมากนะครับพี่ม้านี่นะครับก็มีฉายาว่าม้าขาโหดครับผม
ขาโหดหมายความว่าคือม้าเนี่ยขาโหดเวลาจะเตะบอลหน้าต้องโหดด้วย อย่าเข้ามาแย่งลูกด้วยเข้ามาแย่งลูกมึงตายด้วย
ใช้ขาหลังนี่
ถ้าอยากจะได้บอลก็ต้องเป็นผัวฉันหรอไหมล่ะ
นี่คือสมาชิกทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ผม
แต่มันมีปัญหาสิครับ
ปัญหาอะไรอีก
คืออย่างนี้ครับฟุตบอลเนี่ยมันมี 11 คน
ใช่
แต่ตัวหลักในทีมของเราตอนนี้มีแค่4 คน
มันไม่พอนะอย่าว่าจะตัวหลักเลยต้องหาตัวสำออยอีก
สำรอง
นี่ถามจริงจะมาเป็นโค้ชพวกเราเนี่ยแค่มีคน4 คนทำให้เป็น11 คนทำไม่ได้ไง
ทำยังไง
มันจะไปยากตรงไหนล่ะเราก็มี4 คนนี่แหละข้างมา11 คนใช่ไหมเราก็วิ่งมั่วกับมันไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมามันก็ดูเยอะไปเอง
โอ้ยทำเป็นถ่ายหนังซีดีไม่ได้บ้าว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เรามีแค่4 คนใช่ไหมครับผม
ใช่
4 คนมันไม่พอเราต้องคิดว่าเราจะหา
นี่ก็จะด่า
เราต้องหาอีกคนหนึ่งเราจะเป็น
ใครอ่ะ
ใครดีใครดี
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เต๋าเฮ้ยเฮ้ย นายออกมาหาเราหน่อยดิ
ตาเหรอเนี่ยไม่เห็นเลยทำไมหน้าตาหล่ออย่างนี้
อย่าครับผมจำก็ได้นะครับพ่อของเต๋าเนี่ยครับพี่โต้งไงพี่โต้งเนี่ยเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าเขามีฉายาว่าดาวซินโดรม
เฮ้ยดาวซันโว
ยุ้ยพูดถูกแล้วครับดาวซินโดรมนี่แหละเป็นฉายาของเขาเพราะเวลาคู่ต่อสู้วิ่งมาเนี่ยนะจะเตะบอลใส่เขาก็ทำดาวซินโดรม แล้วก็ยิงเข้าไปเลย
อย่างนี้นี่เองใช่
ใช่
เฮ้ยเต๋า
ครับ
อย่างนี้นายมีความคิดว่านายอยากจะเตะบอลแทนพ่อของนายมั้ง
ได้ไหม
ได้ครับเพราะทั้งชีวิตผมเนี่ยแทงบอลอย่างเดียวผมอยากจะลองเตะบอลมั่งดู
โค้ชครับตอนนี้มีอยู่5คนเนี่ยพอไหวไหมครับ
5คนแต่บอลมัน11คน5คนเดี๋ยวผมขอปรึกษาโค้ชหยีก่อนนะฮะ โค้ชหยีครับ ถ้าเรามีสมาชิก5คนแบบนี้เปลี่ยนมาเล่นฟุตซอลได้ไหมครับ
จากฟุตซอลเลยเหรอ
ครับ
ก็ได้นะฟุตซอลก็ได้มันก็บอลเหมือนกันแหละแต่ต้องช่วยฉันให้ตลอดถ้าไม่ช่วยฉันให้ตลอดแล้วก็จำได้ไหมฉันจะหลอกแกให้กลัวเฮ้ย
ใส่เร็ว
นี่คุยกับโค้ชยัง
โค้ชหยีสื่อสารมาว่าตกลงมี5คนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนฟุตบอลเป็นฟุตซอล
ยังไงก็เราได้แข่ง
ทีมเราจะต้องกลับมาดังอย่างแน่นอน
เดี๋ยวเฮียตือคุยกับใคร
นี่ไงคุยกับไอ้เนี่ยแห้งนี่ไง
เพราะฉะนั้นเฮียตือต้องกลับมาเป็นประธานสโมสรให้เราอีกครั้ง
โอ้แม่เจ้านี่ป้ายชื่อทีมยังอยู่อีกเหรอฮะเฮีย
อ๋อก็ลงทุนไป2 ล้านเนี่ยก็เหลือไอ้นี่อันเดียวเนี่ย ใช้ทีมนี้แหละ
ปีศาจเด็กยูไนเต็ด
มาพวกเรารวมพลังกันไหม
รวมแรงรวมใจ
มาเพื่อแชมป์ฟุตซอล เราต้องประสานใจกันมา
เอา
มา
เราทำความฝันของพ่อยุ้ยเป็นความจริงนะฮะ
ได้
สู้ครับ แมงมุมขยุ่ม
หลังคาแมวกินตาหมากัดหูก้น
เราต้องเป็น
รวมใจกัน
ไปพวกเราต้องฟิตหน่อยนะเว้ยปีศาจเด็กยูไนเต็ด
เดี๋ยวเต้นอะไรเต้นเป็นไหมเนี่ยโอ้
เขาก็เต้นกันอย่างนี้แหละโอ้โหนี่เขาตีเขาเต้นกันยิ่งกว่านี้นะเว้ยจะบอกให้จริงแล้วมันมีกระโดดต่อตัวตีลังกงตีลังกาอีกนะเว้ยอันนี้คือแบบว่า basic basic เลยนะเนี่ย เริ่มต้นกันใหม่เลยทั้งคู่เลยมาพร้อมๆเริ่มตั้งแต่หัดนับ ต้องนับให้เป็น
นับอะไร
ก็นี่ไงนับจังหวะไง
เอาก็นับสิ
ก็นี่ไงก็จะทำให้ดูอยู่เนี่ย
ทำไมไม่ทำให้ดูแล้วก็คอยดูอยู่อ่ะ
ก็ดูสิเดี๋ยวจะทำให้ดูไง
ก็นี่ไงก็รอดูก็ทำสิ อะไรวะ
เดี๋ยวดูกันนับนะนับก่อนเลยนะ3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 อ่ะลองนับ
3 4 3 4 24 3 5ถูกแล้วกว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม3 4 24 3 5ถูกแล้วกว่าใช่ไหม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 ใช่ป่ะ
กูไม่ชอบ
อ้าว ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่นับเงี้ยไม่ให้มาร้องเพลงอาภพร
โอ้ยมา
อ่ะเอ็งทำดูดิ
ดูนะ
ดูเขาเป็นตัวอย่าง
รีบพร้อม อ่ะ1 2 1 2 1 1 2 1 2 1นี่แล้ว3 4ไปไหนอ่ะ
เอา รังสิตสนามหลวงไง
ว้าย อยากจะทำให้ชะตาทะลวงมาจากปาก แหม หน้าตาขี้เหร่แบบนี้แถมยังนั่งรถเมล์
อ๋อเหรอฉันนั่งรถเมล์แล้วมึงมาอะไรอ่ะ
หลังยาว
นี่ไงหน้ามันไงโดนน้ำคลองแสนแสบมากหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
แหม ปากดีเดี๋ยวเอาคางทิ่มหน้าเลย
โอ้โห มาตั้งแถวตั้งแถวแถว พร้อมนะ
เอาจริงเหรอเนี่ย
อันนี้เอาจริงแล้วนะ1 2 3 4เลขพร้อม
เอาไปวัดไหนอ่ะ
เอาไปวัดอ๋อ วัดที่ผัวมึงตายอ่ะ
เออเจ๊ฉันยังไม่มีผัวพูดแบบนี้น่าตบปากจังเลยอ่ะ
อ้าวก็กูก็ผัวเลยทำไมอ่ะฮะ
แหม
มึงคนเดียวหรือไง
มีสิ
อ้าวทำไมอ่ะฮะ
ทำไมจะเอาเหรอ
อ้าวทำไมกูเป็นผู้ใหญ่กับมึงนะ
อ้าวผู้ใหญ่ได้ทำไม
เออทำไมเอออยากมีเรื่องไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
กูไม่กลัวมึงอยู่แล้ว
แหมกูก็ไม่กลัวมึงอยู่แล้ว
อ๋อเอาซิเอาซิพรุ่งนี้มึงเจอกูเลยพรุ่งนี้นะ7 โมงเช้าไปรอกูหน้าเซเว่นเลย
แหม7 โมงเช้าคิดว่ามันจะเปิดหรือยัง
นี่ เซเว่นบ้านมึงมีปิดด้วยเหรอฮะเขาเปิดตลอด24 ชั่วโมงอีบ้า
อ้าวไม่รู้ก็ไม่รู้ทำไม
เออมึงไปเลยเนี่ย7 โมงเช้าไปรอหน้าเซเว่นเลย
แหม7 โมงเช้ามันน้อยไปเดี๋ยวฉันจะไปตั้งแต่6 โมงเช้า
เออมึงไปตั้งแต่6 โมงเลยเนี่ยไปรอกูตั้งแต่6 โมงเลยนะมึงเจอใครก่อนมึงตบก่อนเลย
ได้เลยเจอใครต่อยปากแตก นี่ฉันรอตบเจ๊แค่ไปตบคนอื่นได้อย่างไร
เออเดี๋ยวเคลียร์กันพรุ่งนี้นะเว้ยวันนี้เอาเริ่มเต้นก่อน
ได้